วันนี้จะมาสอนทำอาหารเช้าที่ตัวเองชอบมาก อันนี้จะเป็น sourdough ก็ได้นะคะ แต่อันนี้เป็นขนมปังที่มันมี four ingredients อะนะคะ ที่เขาขายนะ แล้วก็มีอะโวคาโดเอาใช้ครึ่งลูกพอนะคะ แล้วก็ทูน่า chunk นะคะใน spring water นะคะ ก็เอาน้ำออกไปให้หมดนะ ไม่ใช้น้ำของมัน แล้วก็extra virgin olive oil นะคะ เท่านี้เลย ก่อนอื่นเราก็เปิดทูน่าเพื่อที่จะ drain น้ำออกไปอะนะคะ มันก็จะออกแบบเป็นอย่างนี้นะ คือพวกน้ำอ่ะมันเค็มไง เพราะมันต้อง preserve ใช่ไหมนะคะ แต่ถ้าเกิดไปใช้พวกแบบ พวกที่เป็นน้ำมะเขือเทศอะไรเงี้ยบางทีมันก็มีน้ำตาลอะไรใช่ไหมนะคะ แล้วก็โอเค แล้วก็เทใส่มานะ แล้วก็ใช้อะโวคาโดแค่ครึ่งลูกก็พอ น่าจะอิ่มแล้วล่ะนะ เราไม่ต้องอัดกินขนาดนั้นตื่นเช้าขึ้นมานะคะ นะครึ่งลูกพอนะนี่กำลังดีเลย วิธีเอาเนื้ออะโวคาโดออกมาก็ใช้งี้ใช้ช้อนนะคะนะตักนะ แล้วก็ใส่เข้าไปในผสมเข้าไปในนี้แหละแล้วนะเดี๋ยวก็จะบดรวมกัน ความจริงก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะคะ ถ้าจะใส่มายองเนสเข้าไปอีกนิดนึงอ่ะพอให้มันกลบกลิ่นคาวของทูน่าอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ไปใช้เป็น light มายองเนสนะ ก็ใช้ประมาณไม่ถึง1ช้อนชานะคะ ประมาณแบบน้อยมากอะประมาณ1ช้อนชาก็ได้เอามากสุด แล้วก็ mash ไปผสมกันไปอะนะคะ ให้มันเข้ากันนะคะ ทั้งตัวอะโวคาโดเองอะนะคะ แล้วก็ทูน่านะผสมกันไปนะคะ เราจะรู้สึกว่าทูน่ามันค่อนข้างเยอะๆหน่อยนะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็มันจะได้มีโปรตีนให้ถึงไม่ใช่อะไรตอนเช้าอะมันจะได้มีครบถ้วนนะคะ เราไม่ต้องไปเขาเรียกว่าอะไรอะจำกัดจำเขี่ยอะไรนักหนานะคะเนี่ยให้มัน mash ประมาณเนี้ยก็ได้นะคะ เห็นไหมนะคะ แล้วถ้าจะแอบใส่ chia seed อะต้องมั่นใจว่าตัวเองดื่มน้ำเพียงพอ นี่ดื่มน้ำมาแล้วนะคะ ก่อนนะประมาณหนึ่งแก้วใหญ่หนึ่งแก้วประมาณนี้อะตื่นมาเขาจะดื่มน้ำประมาณนี้นะคะ ซึ่งบางทีก็จะใส่ chia seed ลงไปเลยนะคะ1ช้อนโต๊ะนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยนะก็จะใส่ chia seed เข้าไปในอาหารนะ มันไม่มีรสไม่มีกลิ่นอะไรเพราะฉะนั้นก็ใส่เข้าไปได้เลยอะเราก็จะได้โอเมก้า3ครบถ้วนนะคะแล้วก็ olive oil นะคะ จริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบราด olive oil เป็นบนขนมปังเลยอะนะเพราะรู้สึกว่ามันชุ่มชื่นกว่า <laughs> ไม่อยากให้มันผสมกับอาหารอะนะคะก็จะราดเข้าไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ไม่มากไม่น้อย แล้วก็ถ้าจะแอบใส่เครื่องปรุงนะสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยชอบกลิ่นอะไรพวกนี้นะก็จะใส่อันเนี้ยนะคะ มันคล้ายๆพริกกับเกลือเมืองไทยนั่นแหละนะหรือเราจะบีบมะนาวก็ได้นะ พอกันนะไม่ได้ใส่เยอะใส่แค่นี้แหละสองหยอดนี่แหละนะคะ มันก็จะคล้ายๆพริกกับเกลือเพียงแต่ว่ามันไม่มีน้ำตาลอะเสร็จแล้วก็มาคลุกคลุกคลุกแล้วก็ใส่ไปบนขนมปังของเราเลยนะคะมันก็จะท่วมท้นขนมปังเลยนะเพราะขนมปังมันก็แผ่นเดียวแต่ก็ไม่เป็นไรนี่นะก็เราต้องการปริมาณมันเท่านี้อยู่แล้วล่ะเราต้องการปริมาณโปรตีนที่มันมากที่สุดนะคะ แล้วก็ แล้วก็คาร์โบไฮเดรตไม่ต้องเยอะมากในวันที่เราไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ แต่ความจริงนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีไอ้ตัวของเม็กซิกันเนี่ยใช้บีบมะนาวอ่ะก็โอเคนะ อร่อยพอกันนะคะ แล้วเดี๋ยวบางทีจะไปแอบโรยพวกเม็ดฟักทองอะไรพวกนี้มันก็ได้แมกนีเซียมไปด้วยนะ อะไรที่มันหยอดได้ใส่เข้าไปได้ใส่เข้าไปเหอะนะโอเมก้า3แมกนีเซียมอะไรพวกนี้เราขาดอยู่แล้วล่ะนะคะ อายุ 40 ขึ้นไปแล้วแต่ว่านี่ก็ แอบโรยพวกเม็ดฟักทองอะไรพวกนี้เข้าไปนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มแมกนีเซียมเข้าไปโรยนิดหน่อยหยิบมือ พอให้มัน มีกระชุ่มกระชวยเพราะเราก็แอบกินได้ทั้งวันอะนะคะ ของอย่างนี้มันคืออาหารมันคืออาหารที่มันเป็นยา มันเป็นอาหารที่มัน support สุขภาพของเรานั่นแหละค่ะไม่ต้องไปคิดมาก เรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารเช้าอร่อยนะ และอิ่มด้วย